สุดยอดไปเลยค่ะ ว้าวขนลุกไปหมดเลยค่ะจริงๆค่ะเนี่ยขนลุกทั้งวันค่ะ โอ้ยมี่จะได้ยินเสียงพี่ต่ายสดๆเหรอคะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ นั่งรอตรงนี้นะคะ ระหว่างระหว่างที่เซอร์ไพรส์อันนี้กำลังจะเดินขึ้นมาบนนี้นะคะมา ร้องให้กับทุกท่านได้ฟังกันในคืนนี้ ก็คือจะบอกว่าระหว่างที่อัดเพลงนี้ค่ะมี่ เข้าไปอัดร้องมี่อัดร้องคนเดียวแล้วก็ฟังพี่ต่ายนี่แหละค่ะแล้วก็ไปร้องในตีความในแบบของมี่แล้วก็ร้องออกมาแบบเวอร์ชันที่ทุกคนได้ฟังกันแล้วมี่รู้สึกว่ามี่ได้ก้าวข้ามผ่านความความยากนั้นไปคุณจะไม่เข้าใจมี่เลยถ้าคุณ ถ้าคุณเป็นคนอีสานคุณจะเข้าใจว่าง่ายนิดเดียวแต่ว่าสำหรับมี่ที่โตมาแล้วเราไม่คุ้นนะคะแล้วการทำสิ่งเนี้ยมันเป็นเหมือน โหมันเพิ่มพลังให้มี่มากๆเลยค่ะแล้วมี่มีความสุขมากเลยค่ะกับเพลงเพลงนี้นะคะต้องขอบคุณพี่ต่ายที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับมี่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ พี่ต่ายถึงไหนแล้วคะพี่ต่ายออกไปจากฮอแล้วค่ะ พี่ต่ายไม่ได้กลับไปใช่ไหมคะ พี่ต่ายกำลังใส่ ear monitor ว้าวมี่ไม่อยากจะเชื่อเลย เชื่อเชื่อว่า มาแล้วเหรอคะ โอเคพวกเราเราใจเย็นๆแป๊บนึงนะคะใช้เวลาสักครู่ค่ะเพราะว่าต้องติด ear monitor การที่ยืนอยู่บนนี้แล้วร้องเพลงมันเป็นเรื่องยากมากเพราะว่าเราจะได้ยินเสียงสะท้อนค่ะเราจะร้องไม่ตรงกับดนตรีค่ะ ว้าว
สวัสดีสวัสดีค่ะ ดีใจเหมือนกันค่ะ
นี่เซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะ
ตื่นเต้นสุด
พี่ต่ายสวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไม่มีขอโทษอะไรไม่ใช่
มี ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ขออภัยด้วยนะคะที่ทำให้พี่ต่ายตั้งหลักไม่ได้ค่ะแต่ว่า แต่ว่าพี่ต่ายเก่งมากๆแล้วมี่เชื่อว่ามันจะเพราะมากๆมี่ควรหลบไปนั่งฟังเลยค่ะแล้วก็ให้พี่ต่ายร้องค่ะ
พี่นี่อยู่ตรงนี้นะคะ
โอเค งั้นเราเราไปอยู่ตรงนี้นิดนึงดีไหมคะ พี่ต่ายหูได้ยินใช่ไหมคะ
ได้ยินค่ะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของพี่ปามี่ทุกคนเล นะคะ อันนี้ไม่ได้ตั้งตัวเลยจริงๆค่ะ เป็นการขึ้นเวทีที่ ไม่เคยตื่นเต้นขนาดนี้ในชีวิตมาก่อน เพราะว่าวันนี้มาตั้งใจมาในฐานะ แฟนคลับ
อ๋อ
มิตรรักของพี่ปาล์มมี่เลยค่ะ แล้วก็ตั้งใจว่าจะอันไหนร้องได้จะร้องช่วยพี่มี่มาตั้งใจมาเป็นกำลังใจให้พี่มี่เหมือน ทุกคนที่นี่เลย
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่ต่าย
เป็นเกียรติในชีวิตของต่ายมากนะคะที่ พี่มี่ให้เกียรติ cover เพลงนี้ ซึ่ง ในมุมความรู้สึกของต่ายนะคะในฐานะที่เป็นศิลปินเหมือนกันเราไม่ได้รู้สึกว่าพี่มี่ cover เพลง ของต่ายเองแต่ว่าเพลงที่พี่มี่ถ่ายทอดออกมาคือเพลงซังได้ซังแล้วแต่พี่มี่ร้องในสไตล์ของพี่มี่เองมันเหมือนเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นเลยค่ะ ดีใจมากในวันนี้นะคะ
ค่ะ เสียงพี่มี่เพราะนะคะคุณ หวานมากๆเลยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตค่ะ เอาเป็นว่า มี่ขึ้นแล้วก็พี่ต่าย verse ที่สองโอเคไหมคะมี่ verse หนึ่ง แล้วก็พี่ต่ายร้อง hook นะคะ เออแล้วก็มี่ hook แล้วพี่ต่ายร้อง hook สอง ก็ฮู้ว่าอ้ายทิ้งไป ก็ฮู้ว่าอ้ายอยู่นำเขา ก็ฮู้ว่าฮักสองเฮา จั่งใดก็เอาคืนบ่ได้ ก็ฮู้อ้ายเคยตั๋วกัน แล้วก็ยังจำฝังใจ แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิลืมอ้ายได้สักที
เพื่อใดเพื่อ ตั้งใจว่าสิเศร้า แต่ก็เฮ็ด บ่ได้
สักที ซังได้ซังแล้ว ก็จองไว้แล้วดอก และอ้ายมา มาตัว มากันคันปานนี้
ซังได้ซังแล้วแต่ซังบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอ้ายอีหลีเลยซังบ่
พี่ต่ายคะขออนุญาตค่ะ ก็ฮู้ว่าบ่ได้หยัง ที่ยังคิดฮอดอ้ายหลาย แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิลืมอ้ายได้สักทีที่ได้ทาง
หัวใจมันเศร้า ตั้งใจว่าสิซังคักๆแต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที
ซังได้ซังแล้วก็ต้องได้เฮ็ดแล้ว มาเฮ็ดให้ฮักอ้ายซังได้ซังแล้วแต่ซังบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ญ้อนฮักอ้ายอีหลี เลยซังบ่ได้ โอ้ พี่ต่ายครับ ไม่ใช่ โอ้ บ่แม่นใจบ่มักดี
ฮักอ้ายอีหลี